สวัสดีครับ วันนี้ให้ดูมีดน่าสนใจอยู่เล่มหนึ่งของค่าย Shirogorov ทางฝั่งรัสเซียบ้าง รูปหน้าหมีเนี่ยนะครับ Shirogorov โหดสัตว์รัสเซีย รุ่นนี้รู้สึกจะมีสองสี มีสีสีส้มเนี่ยกับสีฟ้า เป็นมีดพับ Shirogorov รุ่น Tabargan นะครับ ไม่รู้แปลว่าอะไร จุดเด่นของเขาก็คือ เป็นมีดพับขนาดกลางค่อนข้างไปทาง compact เต็มมือล้นๆแบบนี้ ตรงท้ายนี่ก็จะมีตัวด้ามส่วนที่เป็นสแตนเลสไว้ กระแทกประกับนี่ก็เป็น G10 นะ G10 แบบไม่ได้ขัดเงานะฮะ ปล่อยเป็นเห็นเนื้อเห็นเนื้อ grain ของ G10 หยาบๆเลย มี back spacer เพราะว่าเป็นมีดที่ขนาดของ ตัวด้ามค่อนข้างจะ โต ก็เลยจำเป็นต้องใส่ back spacer ด้านหลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงตรงนี้นะ ส่วนของตัวล็อกเนี่ย เป็น axis lock เป็นที่สุดของระบบล็อกใบแล้ว แล้วก็ระบบเปิดใบก็จะเป็น thumb stud ทั้งซ้ายขวา มาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ Shirogorov Tabargan ก็ไม่ใช่เป็นมีดที่เพิ่งออกมาใหม่นะ มี ออกมานานแล้ว จริงๆเขามีหลายสีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยมีสีฟ้ากับสีส้ม มีสีเขียวสีดำด้วยนะ แต่ว่า ไม่ค่อยเจอหายาก เป็นมีดพับ compact ขนาดกลางนะฮะ ล้นล้นมือเลยเนี่ย ด้ามเต็มไม้เต็มมือเลย เรื่องของ dimension เขาก่อนนะครับ ความยาวสุดของตัว มีดเขานี่ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า ทั้งเล่มเลยนะฮะ ยี่สิบสองจุดห้า เซน ความยาวเฉพาะ ใบมีด ประมาณ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า เซนหรือ เก้าสิบห้า มม ตัว ประกับเป็น G10 แต่งผิวแบบหยาบๆ ไม่ได้ขัดเงาขัดมัน ไม่ได้ทำ texture อะไร ปล่อยให้เป็นลายผิวธรรมชาติของเนื้อ G10 เลยนะครับ Back Spacer เนี่ยก็เป็น G10 เหมือนกันเป็นเนื้อเดียวกับด้ามนะครับ เนื้อเดียวกับประกับ เพราะว่า มีดที่โครงใหญ่โครงกว้างขนาดนี้ถ้าไม่มี Back Spacer มาช่วยเนี่ยตรงนี้มันจะยวบเวลาบีบ ก็เลยใส่ตรงนี้มาให้ คลิปเหน็บด้านเดียวย้ายฝั่งไม่ได้ ล็อกเป็น axis lock นะครับ เป็นระบบล็อกที่สุดๆแล้วของมีดพับคล่องตัวดี Pivot นี่เป็นโลหะธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น ball bearing แต่ว่าก็ลื่น smooth ดีมากเลย ใช้งานมือเดียวคล่องตัวทั้งซ้ายขวา เปิดใบแบบใช้ thumb stud มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาสองด้าน ก็คือถ้าเราจะใช้มือซ้ายก็ได้ เวลาเก็บใบมือเดียวได้เลย แรกๆถ้าเรายังไม่คุ้นมือมันก็อาจจะดึงยากนิดนึง น้ำหนักมาดูน้ำหนักกันสิ่งสำคัญสำหรับการพกอุปกรณ์ อี ดี ซี ก็คือน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปด กรัม ไม่หนักมากไม่ถึงสองขีด หมุดย้ำพวกอะไรก็เป็นสไตล์ของ Shirogorov เลยนะฮะ เป็น เอกลักษณ์ของเขา นี่เป็นโลโก้ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัวนี้ ใบเป็น D2 เรื่องความคมเรื่องอะไรนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตินิดเดียวก็คือการ brush ผิวของเขาเนี่ย ยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ รุ่นนี้เขาไม่ได้ใช้ผิวเป็นผิวสแตนเลสเงา แต่เขาใช้เป็นกึ่งด้านกึ่งเงา ทีนี้การ brush เนี่ยบางทีไม่ค่อยเสมอกัน บางช่วงก็จะมี เงาโผล่มายังมีส่วนที่เป็นเงายัง brush ไม่หมดอะไรทำนองนี้แต่ในด้านของความคมอะไรนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยฮะ test ความคมเนี่ยผมใช้สลิปที่ซื้อของตามห้างตามอะไรพวกนี้มันจะบางกว่ากระดาษ เอ สี่ ทั่วไปอยู่เยอะเลยนะฮะ สลิปที่ออกจาก พวกเครื่องคิดเงิน ตัวนี้คือด้านความคมของเขาใช้งานคล่องตัวครับเก็บใบมือเดียวได้สองมือได้ตามสะดวกเลยคลิปไม่โป่งออกมาเยอะนะฮะคลิปตัวนี้เขาจะทำแบบสไตล์ tactical ไม่ได้ทำออกมาโป่งเยอะๆแนบๆตัวดีมากเปิดใบคล่องมากการทำงานนี่ราบรื่นหรือถ้าท่านต้องการปรับแต่งก็ปรับแต่งได้นะครับ Shirogorov เขา ออกแบบมาให้ผู้ใช้ custom เองได้ตามสบายอยู่แล้วก็โอเคนะครับสำหรับ Shirogorov Tabargan นะ tabargan นี่แปลว่าอะไรก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามันไม่คงไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่ะเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาพื้นเมืองของอะไรสักอย่าง น่าจะมีความหมายอะไรอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาไว้ถ้ามีรุ่นอื่นมีสีอื่นมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันใหม่นะครับสำหรับตอนนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับมีดพับเป็นอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเลงต้องเป็นนักสู้เป็นอะไรต่ออะไรก็คนทั่วไปก็มีไว้ใช้ได้นะตั้งแต่ ทำกับข้าวกับปลาใช้ติดไว้ป้องกันตัวอะไรต่ออะไรใช้งานทั่วไปได้หมดนะครับสะดวกสบายแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยมีไว้สะสมเฉยๆก็มีเยอะนะครับสำหรับโดยเฉพาะ สายมีดที่หายากอย่างพวกตระกูลของ Shirogorov เนี่ยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ